สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่ทอทงนะครับขุมทรัพย์เศรษฐีมั่งมีธุรกิจนะครับครั้งที่ 24 แล้วหมายเลขทั้งหมดนะครับ301หมายเลขนะครับมีผู้เข้าประมูลกันอย่างคึกคักครับ โดยที่ห้องสมใจไม้โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนายบรรดาลสถิราชวานนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อไรแต่ว่านะครับเป็นประธานเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหมวดอักษรเมื่อที่บอกครับขอไข่ทอทงนะครับขุมทรัพย์เศรษฐีมั่งมีธุรกิจครับโดยมีนายจตุรงค์แก้วกสิขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมบัติจำเส้งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายปลัดนินนวรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติเจ้าหน้าที่และประชาชนรวมสนใจกันเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะสำหรับการจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 24 แล้วนะคะจำนวน 301 หมายเลขโดยได้รายได้ทั้งหมดที่ได้จากการประมูลก็จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือว่ากปท.ในการสนับสนุนและก็ส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนอย่างเช่นโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลต่างๆโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่โครงการด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับจังหวัดและก็รายได้ส่วนหนึ่งค่ะจะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนอีกด้วย
ครับโดยคนรุ่งเนี่ยได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ทางสื่อนะครับเพื่อประชาชนได้ทราบทำให้มีคนสนใจมาลงทะเบียน เพื่อประมูลนะครับโดยวาจาและก็ทางอินเทอร์เน็ตจำนวนมากบรรยากาศคึกคักเลยแต่ว่านะครับนะก็แน่นอนครับราคาทุ่งชุดมาเลยแต่ว่านี่ฟูเก้านะครับ9999 นะครับนะ9
อืม
4ตัวนั่นแหละครับราคาสูงสุดอยู่ที่670,000 บาทกับน้องริบบิน
อืมค่ะ
นะครับนะเอาแล้วก็รวมยศนะครับสำหรับการประมูลมาแล้วแต่ว่าเนี่ยนะครับทางเม็ดแล้วนะทางออนไลน์ทางออนไลน์ทางที่มาเคาะไม้นะครับ
อืม
14,690,329 บาทนะ
โอ้โห
นะครับรายได้ก็แน่นอนครับเท่ากองทุนนะครับกปท.กันต่อไปครับ
ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าทำกันทุกปีนะครับหมวดอักษรไม้เล็กหมวดเล็กสวย301ไม้เล็กครับ
อืม อ่ะค่ะ